คอนนี่ที่ถูกระเบิดในเหตุการณ์ที่พวกเขาติดอยู่ในถ้ำซึ่งมันเป็นกับดักของพวกเสียงกระซิบทำให้เพื่อนๆของเธอนั้นออกตามหาเธอแต่ก็ไม่เจอและแน่นอนว่าเธอยังไม่ตายจากซีซั่นที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าคอนนี่ได้พบกับเวอร์จิลหลังจากที่เวอร์จิลได้แยกย้ายกับมิโชนในซีซั่นที่ 10 ตอนที่ 13 ซึ่งเวอร์จิลอาจจะพาคอนนี่ไปที่เมืองอเล็กซานเดรียแต่ว่ามันผ่านมาหลายตอนแล้วเธอก็ยังกลับมาไม่ถึงเราจะมาดูกันว่าเวอร์จิลนั้นทำอะไรกับเธอ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันขอคนละสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปเนี่ยท่านจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกเลยครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันครับ Let's go อย่างที่เราได้เห็นในฉากที่คอนนี่ได้สลบไปอยู่ในกลางทางนะครับแล้วก็มีเวอร์จิลที่ขี่ม้ามาพบกับเธอเวอร์จิลก็มองคอนนี่ครับและเขาก็ไม่ได้รีบร้อนที่ลงมาจากม้าเพื่อช่วยเธอ บางทีเวอร์จิลอาจจะคิดว่าเขาสามารถจะพาคอนนี่กลับไปเมืองอเล็กซานเดรียเพื่อเป็นการไถ่โทษโดยใช้คอนนี่เป็นเครื่องต่อรองและไปแจ้งข่าวให้กับพวกที่อยู่อเล็กซานเดรียได้รู้ว่าตอนนี้มิโชนได้แยกกับเขาไปนะเพื่อที่จะไปตามหาริกและตอนนี้คนที่กำลังรอคอยการกลับมาของคอนนี่และพร้อมที่ออกไปตามหาคอนนี่ก็คือเคนลี่ซึ่งในตอนที่เวอร์จิลพบกับคอนนี่ถ้าเขาคิดว่าเขาจะพาคอนนี่กลับไปที่เมืองอเล็กซานเดรียและตัวเขาเองนั้นก็มีม้าอยู่ด้วยแน่นอนว่ามันต้องมาถึงแล้วแต่วันเวลาผ่านไปหลายตอนซึ่งตอนนี้คอนนี่ก็ยังไม่กลับมาเมืองอเล็กซานเดรียซึ่งเอาจริงๆแล้วในช่วงเวลานั้นนักแสดงติดถ่ายหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Eternal ของทางค่าย Marvel ซึ่งมันน่าดูมากๆเลยครับเอาจริงๆแล้วนักแสดงหลายคนในเรื่อง The Walking Dead ก็ไปร่วมแสดงในค่าย Marvel หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมิชโชนที่รับบทเป็นโอไฮเยใน Black Panther จูดิธที่รับบทเป็นโลกิในซีรีส์โลกิ เอากลับมาเข้าเรื่องนี้กันก่อนนะครับจากเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนั้นคอนนี่ยังไม่ตายนะครับเธอตื่นขึ้นมากลางทางและสภาพของเธอก็เปื้อนดินไปหมดเลยครับก่อนที่เธอจะล้มลงจากนั้นเวอร์จิลก็มาพบกับเธอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอหลังจากนั้นบ้างซึ่งคอนนี่เนี่ยปกติแล้วเธอเป็นคนที่มีปัญหาทางการได้ยินและเธอก็ไม่สามารถที่จะพูดได้การสื่อสารของเธอนั้นต้องอาศัยการเขียนโน้ตเอาครับและบังเอิญว่าเวอร์จิลเองเนี่ยก็มีลูกสาวที่มีชื่อว่าจัสมินที่มีปัญหาทางการได้ยินเหมือนกันบางทีพวกเขาอาจจะสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเธอก็น่าจะหาทางกลับเมืองอเล็กซานเดรียอยู่นั่นแหละครับแต่ว่าเธออาจจะจำเส้นทางไม่ได้เป็นไปได้ว่าการระเบิดในครั้งนั้นอาจทำให้เธอนั้นจำอะไรบางอย่างไม่ได้ และในตัวอย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเธอเนี่ยกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ เวอร์จิลกับคอนนี่พวกเขาอาจจะกำลังวิ่งหนีพวกริปเปอร์อยู่ก็เป็นได้ครับเวอร์จิลพยายามพาตัวคอนนี่กลับไปเมืองอเล็กซานเดรียเพื่อไถ่โทษจากการที่เขาทรยศมิชอน แต่ระหว่างทางพวกเขาอาจจะเจอเข้ากับพวกริปเปอร์ และมันอาจจะทำให้เวอร์จิลต้องถูกสังหารก็ได้ครับ และจากตัวอย่างพวกริปเปอร์ก็จับตัวแดริลไป มันอาจจะทำให้คอนนี่และแดริลได้พบกันอีกครั้งก็เป็นได้ครับ มาถึงตรงนี้แล้วท่านคิดว่าคอนนี่กับแดริลจะรอดจากพวกริปเปอร์หรือไม่ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ